มาถึงคนต่อไปเลยดีกว่านะคะ กับสาวยาย่าอุรัสนีคนอุรัสยา
อุรัตยา ก็จะพูดแบบถึงพี่สาวย่าชาย่าใช่ไหมอุรัตนี
เนาะอ๋อก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ กับสาวยาย่าค่ะ
ต้อง congratulation จริง ๆ เลยนะฮะว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็เรียกได้เมื่อเช้าป่ะหนู
ใช่แล้ว เมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้านี้
เมื่อเช้าเนาะก็เรียกได้ว่าจบแล้วสักทีนะฮะเขาบอกว่าเกรดเฉลี่ย3กว่าเลยนะจ๊ะ
3 กว่าแต่เกือบจะได้เกียรตินิยม
ครับ
อีกนิดนึงยาย่าบอกใช่แล้ว
อีกนิดเดียว ก็ที่จุฬากับคณะอักษรศาสตร์นะ
ค่ะ
หูยเพื่อนๆดารานี่ไปกันเต็มเลย
ไปเยอะมากทั้งพี่แอนทั้งเจมมาก็ไปแสดงความยินดีตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เคเบอรี่ด้วย
เจมมากับพี่แอนเนี่ยไปตั้งแต่ตอนตี 5เลยนะไปเฝ้าอ่ะ
โนจ้าพี่แอนไปตั้งแต่เที่ยงคืนไปนั่งรอหน้ารั้วจุฬาเลยจ้า
ทำไมคะ โอ๊ ยค่ะ
เจมาเจ
ไปทำไมคะ ไปช่วย ลุงยามเปิดประตูเหรอคะ
พี่แอนไปช้ามากยายาแบบปลื้มปริ่มน้ำตาไหล แต่คือแบบยาเสียใจมากเลยเพราะ
นี่คือยาย่าไปโดนอะไรมาคะ
ยายาเป็นคนไทยที่พูดไม่ค่อยชัด
ยาย่าโดนยาฆ่าหญ้าเหรอคะ
<laughs> คือพี่ณเดชน์ไม่มาเธอ ทำยังไงอ่ะ
ไม่มาด้วยแต่เดี๋ยวเขาจะมีนัดกันค่ะ จะมีนัด plan กันไปถ่ายรูปด้วยกันนั่นเอง
ตอนเย็นไปกินข้าวกับครอบครัวพี่ณเดชน์ไง
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังยาย่ากันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ณเดชน์ว่าไงบ้างคะ
พี่ไหนก็ยินดีค่ะยินดีแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้หลายคนลุ้นเน่มาไหมสรุปยังไม่
ไม่มาค่ะไม่มาค่ะไม่มา
เขามีส่งของขวัญอะไรมาก่อนหน้านี้
อะไรนะคะ
เขามีส่งของขวัญอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะยังไม่มี
เห็นว่าจะไปฉลองกันด้วย
น่าจะค่ะ
คือวันนี้นัดกันไปทานข้าวหรือไง
เพราะที่ ใช่ค่ะรู้สึกว่าแม่แม่น่าจะนัดกันไว้ใช่
ค่ะ
ไปกันทั้งสองครอบครัวเลยหรือเปล่าคะ
มีพี่ณเดชน์
อ่าไปหนูครอบครัวหนูครอบครัว พี่ณเดชน์แล้วก็มีผู้ใหญ่บางท่านมาด้วยค่ะ
ค่ะตอนแรกมีคนแซวว่าพี่ณเดชน์จะมาถ่ายรูปให้บัณฑิตอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะคนเยอะค่ะน่าจะวุ่นวาย
ค่ะ แล้วจะเอาชุดคุยไปให้พี่ณเดชน์ถ่ายด้วยได้ไหมคะ
อ่า
เปล่าว่าไม่เกี่ยวกับหนูเกี่ยว
ฮะอ่ะโอเคโอเค
แต่จะเอาชุดคุย
จะเอาค่ะ
ไปถ่ายกับพี่ณเดชน์ไหมคะ
อ่ะเอาชุดคุยไปถ่ายด้วยกันค่ะพี่เดชบอกว่าจะเอาของเขามาด้วย
อ๋อ
ใช่
เขาได้บอกไหมว่าทำไมถึงไม่มา
นัดไปถ่ายที่ไหนกันนะคะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าน่าจะถ่ายวันนี้พี่เดชติดงานค่ะวันนี้
ค่ะ
อุ้ยไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะจริงๆในวันนี้เรามีหลายคนมากที่มาแสดงความยินดี
แล้วพี่ณเดชน์มีส่งข้อความอะไรมายินดี
ค่ะ
เขาส่งค่ะส่งค่ะเพราะวันนี้หนูตื่นตี 2:30
บอกว่าไงบ้างส่งบอกว่าไงบ้าง
ก็คนแรกที่ยินดีเลยค่ะ
ส่งว่าไง
ก็ congrats บัณฑิตใหม่
เดี๋ยวนะ message มายินดีหรือ message มาขู่
<laughs> ยินดีค่ะยินดีค่ะใช่
ค่ะพูดถึงเพื่อนๆที่คอนเกรสบ้างมี ยังไงบ้างคะ
โอ้ยเมื่อเช้านี้น่ารักมากเลยค่ะก็ตี 5:45มาถึงจุฬาก็เจอพี่แอนคิมกับเจมา
มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าเลยมาคนแรกเลย
แล้วว่าไงบ้างคะก็ให้พร
ก็น่ารักเลยคือหนูไม่คิดว่าเขาจะตื่นมาไงคะตื่นมาแบบหัวฟูตาแบบงงๆกันทั้งสามคนค่ะ ก็ รู้สึกดีใจค่ะว่า เกือบร้องไห้แล้วไม่คิดว่าเพื่อนจะมาเร็วขนาดนี้ตอนเช้าใช่
ค่ะส่วนครอบครัวล่ะคะมีของขวัญอะไรให้ไหมเอ่ยคุณแม่
มีค่ะมีค่ะคือตอนนี้ที่เมืองไทยครอบครัวไม่มีใครอยู่เลยค่ะยกเว้นแม่
อ่า
ก็ส่งของขวัญจากเมืองนอกมาให้
อืม
เป็นอะไรเอ่ยพอจะบอกได้ไหมคะ
มี moment ซึ้ง
ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะยังไม่ได้เปิดค่ะคืนนี้กลับไปน่าจะได้เปิด
อ๋อ
หรือมี moment ซึ้งๆบอกอะไรคุณแม่ไหมว่าแบบปริญญาใบนี้
ซึ้งๆกับคุณแม่อย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆ ที่เราตั้งใจเรียนแล้วก็ได้มาถึงวันนี้ค่ะ ก็มาจากกำลังใจของแม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่แม่ขอเป็นอย่างเดียวในชีวิตนี้ที่แม่ขอค่ะ ขอให้แบบว่าเรียนจบแล้วเอาปริญญามาให้แม่
อืมแล้ว
สำเร็จแล้วเนาะ
แซวว่าก็มีแฟนได้
สำเร็จแล้ว ว้าย <laughs> แม่ไม่เคยห้ามค่ะแม่ไม่เคยห้ามค่ะก็อาจจะมีเวลาเพิ่มขึ้น
หรือว่าต้องจบโทก่อนค่อยมีแฟน
อุ้ยไม่เอาค่ะเดี๋ยวแก่ไปค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ไฟเขียวแล้วเหรอคะหรือยังไง
แม่ไฟเขียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะไม่ได้ห้ามแต่ว่าแค่แบบว่าเตือนว่าเอ๊ะอยู่จะมีเวลาเหรออะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นอยู่กับย่าเองด้วยเนาะ
แบบนี้ก็จบทั้งสองคนแล้วก็
เออเออบวชเบิดด้วยเอออ่ะ
ยังไง
อ๋อ
เออ
ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็ เรียนจบทั้งคู่ก็มีเวลาค่ะ
เออ
แต่ว่าก็แต่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะก็พูดถึงแฟนคลับนิดนึงเลยค่ะแฟนคลับเยอะมาก
ค่ะ
มาให้กำลังใจกันวันนี้
มายินดีเออ
ใช่ค่ะคือจริงๆวันซ้อมค่ะวันถ่ายรูปแฟนคลับมากันเยอะเหมือนกันค่ะวันนี้ก็มาเยอะเหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่
ค่ะขอบคุณไหมคะที่แบบเชียร์เป็นกำลังใจตลอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ เรียบร้อยกันมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆวันนี้เขาก็ทางมหาลัยก็ค่อนข้างดุแต่ทุกคนก็แบบว่าเรียบร้อยมากแล้วก็ขอบคุณที่เอาดอกไม้เขียนการ์ดมาเยอะมากเลยค่ะก็เพิ่งอ่านจบเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณมากๆ
อ่าช้าๆเนาะ
เออ
ยาย่ากล้องล่างเลยค่ะ